งานดิบพี่ปัญญาเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าไปทำเคลือบเอาเองนะครับ ตัวนี้เขาสั่งเป็นงานดิบไป ไกเซฟนก ไกเซฟนกนะครับ อ่าตอนนี้ล็อกไว้ อันนี้ปลดเซฟ ยิง รางทองเหลือง รางทองเหลืองสำหรับลูกสี่มิล ครับ รางทองเหลืองสำหรับลูกสี่มิล ยึดรางหนึ่งตัว สองตัว สามตัว เข้าฝัก เข้าฝักนะครับ เข้าฝัก การเข้าพานท้ายแบบบังใบนะครับ ขาจับท่อ ลูกค้าสั่งปีกมาให้ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อย ถ้าไม่เคลือบสีก็ยิงได้เลยครับ อันนี้ก็เท่ากับเหมือนพร้อมยิงอ่ะแหละ โอเค เดี๋ยวไปเทสให้ดูครับ ต่อไปเลย จริงๆมันเป็น roller นะครับ มัน ยางผมไม่ได้ยาวขนาดนั้น ผมก็เลยเอายางเนี้ยใส่ปีกค้างคาวนอกยิง นู่นเป่าขวดน้ำ ระยะประมาณสักสิบเมตรครับ ยิงเข้า เล็งไปที่ฉลากขวดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าไหมไอ้ตรงกลมๆไปดู เฉียดเฉียดนะครับ มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ ช่างมือไม่นิ่งเลย ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ยิงโดนไม่โดนแม่นไม่แม่นนี่อยู่ที่คนยิงครับ ปืนก็ทำหน้าที่ของมันได้ดี โอเคครับผม อันนี้เป็นงานดิบนะครับ สั่งได้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเอา สั่งของใครมาส่งมาให้ผมประกอบให้หมดครับ ขอแค่ให้มัน ได้มีงานทำครับ ขอบคุณครับ